วอนช่วยเหลือสาวพิการชาวสกลนครเผยมีชีวิตรันทดขาอ่อนแรงมาแต่กำเนิดพ่อแม่เสียชีวิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อยู่ตัวคนเดียวอาศัยข้าวก้นบาตรรับประทานประทังชีวิตตำรวจทางหลวง ซี พี โอ ช่วยเหลือถมดินใต้ถุนบ้านที่ถูกน้ำท่วมขังวอนผู้ใจบุญช่วยเหลืออีกทางครับ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจตรีประจักษ์ศรีวิเศษรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจทางหลวง ห้า กองกำกับการ สี่ ตำรวจทางหลวงสกลนครหัวหน้าชุดตำรวจทางหลวงผู้รับใช้ชุมชนหรือ Community Policing หรือ ซี พี โอ ว่าที่ชุมชนมะขามป้อมตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครมีผู้พิการยากไร้ต้องการความช่วยเหลือจึงพร้อมกันเข้าตรวจสอบพบว่าที่ท้ายชุมชนห่างจากบ้านเรือนผู้อื่นประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีบ้านหลังเล็กๆปลูกอยู่โดดเดี่ยวลักษณะใต้ถุนสูงมีน้ำสภาพเน่าทรุดโทรมอยู่ด้านหลังผู้เป็นเจ้าของบ้านชื่อนางสาวอุไรวรรณอ่อนอินอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่ ซอยหัวเมืองลาดชุมชนมะขามป้อมกำลังก่อไฟนึ่งข้าวอยู่เพียงลำพังเมื่อเห็นผู้สื่อข่าวและตำรวจทางหลวงไปเยี่ยมจึงวางมือออกมาต้อนรับและเล่าความทุกข์ยากของชีวิตให้ฟังว่าตนเองพิการมาตั้งแต่กำเนิดโดยขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนเละกลีบ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้พออายุสองขวบพ่อกับแม่ก็แยกทางกันจึงต้องอาศัยอยู่กับพ่อที่สุขภาพไม่ดีเพียงสองคนปัจจุบันนี้จำหน้าแม่ไม่ได้แล้ว นางสาวอุไรวรรณเล่าต่อว่าต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พ่อได้ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ต้นขาและเสียชีวิตลง ตนจึงต้องอาศัยในบ้านเพียงคนเดียวซึ่งก็รู้สึกเหงาบ้างเพราะอยู่อย่างโดดเดี่ยวบางวันก็ต้องอาศัยข้าวก้นบาตรที่ลูกศิษย์วัดนำมาให้กินประทังชีวิตอาศัยเงินเบี้ยยังชีพคนพิการเพียงห้าร้อยบาทก็ไม่เพียงพอจึงอยู่แบบแร้นแค้นแสนเข็ญอดอดอยากอยากหากวันไหนเหงาก็ใช้ไม้เท้าพยุงเดินไปบ้านญาติที่อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรเพื่อไปคุยกับญาติพี่น้องทำให้คลายเหงาไปได้บ้างและอยู่บ้านคนเดียวจนชินก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรยังดีที่มีไฟฟ้าใช้แต่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้หลังคาก็รั่วและที่ใต้ถุนบ้านก็มีน้ำขังชื้นแฉะมีกลิ่นเหม็นเพราะเป็นน้ำเน่าจะไปเข้าห้องน้ำก็ไม่สะดวกก็ได้ร้อยตำรวจตรีประจักษ์ศรีวิเศษหัวหน้าชุดตำรวจทางหลวงผู้รับใช้ชุมชนนำชาวบ้านซึ่งเป็นจิตอาสาเข้าช่วยขนดินมาถมให้จนค่อยยังชั่วไปบ้างซึ่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยเหลือด้านร้อยตำรวจตรีประจักษ์กล่าวว่ารู้สึกสงสารผู้หญิงตัวคนเดียวซ้ำยังพิการอีกด้วยต้องการความช่วยเหลือจากสังคมตนจะประสานงานไปทางจังหวัดเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปหากผู้ใจบุญท่านใดต้องการช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า ครับ